เราไถดันครับผม เช้ามาทุบบล็อกครับพี่น้อง ทีมงาน พ.ผสมทรัพย์เนาะ จอดรอครับผมนี่ รอไถดันก่อน จอดรอครับ มาถึงแล้วรอไถก่อนเนาะ ครับ ผมก็จอดรอกันเนี่ย เดี๋ยวรอไถดันแป๊บนึง สวัสดีพี่น้อง FC ชาว YouTube ครับผม อยู่กับช่องชาติชาย พาลุยนะครับ วันนี้ก็มาวิ่งตอนบ่ายๆ ครับผมนะ ไปหลังจากป๋าเบิ้มเราไปทุบบ้านครับ ทุบบ้านเสร็จก็เลยต้องเอาดินไปถมเนาะ พี่เบียดเรากำลังยกครับผม แต่งสระแต่งขอบก่อน เดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายครับผมเนาะ ทีมงาน พ.ผสมทรัพย์เรานะครับ ของป๋าเบิ้มนะครับผม ยกสระเพื่อการเกษตรครับผมพี่น้องนะ เขตโคราชเขาปลูกอ้อยครับผม ปลูกอ้อยเยอะนะครับ สระเพื่อการเกษตรครับผม ต้องการน้ำไปปลูกอ้อยเนาะ ทำนาครับผมนะพี่น้อง วันนี้ก็มาทำคลิปช่วงบ่ายๆ ครับผม พอดีช่วงเช้าป๋าเบิ้มเราไปเอาแมคโครไปทำชั่วโมงครับผม ไปรื้อบ้านเนาะ ทุบบล็อกทุบอะไรก็เอาดินไปถมต่อครับผม โอเคครับผม นี่ต้องคอกวัวครับผมนี่ เมื่อกี้ไปเทคานบ้านตัวเอง ป๋าเบิ้มแกให้มาสั่งมาเทนี่ก่อนเนาะ สามเที่ยว